คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกของตัวผมเอง ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กันใน Super Golf Driver กับสาวนักกอล์ฟที่หวด hole in one ให้เราเป็นประจำนะครับผมกับผมฉลามคนเดิมนะครับโดยวันนี้ครับเราจะไปหวดกับเธอรอบละ10กันนะครับผมไม่รู้ว่าจะสนุกขนาดไหนจะหวดกันก็ได้ขนาดไหนไปหวดกันเลยครับ นี่ ได้กรอบแดง3อันถึงจะเป็นคูณนะครับผม1อันจะไม่ได้ผลอะไรนะครับ ปึ๊บ ตึ๊ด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 แตกอย่างเดียวแต่ไม่มีกรอบแดง นี่ดิของจริง พัตติ้งไปเลยครับคูณ6ตัวคิวเปิบไปคูณ6ลงไป1,296ครับมาถึงก็เอาก่อนเลย90ไปมาอีกคูณ6ไป36หวดเพิ่ม ลงไปอีกครับ30เป็นคูณ9ครับดูว่าคูณ9มาจะคอมโบไหม คูณทำไม ฮะ คูณทำไม 1,467นะครับผมคูณทำไมคูณ9แล้วไม่คอมโบต่อนะคูณทำไม นี่ไป อะไร ปั๊บไป
멋지네 요
ไปครับ เปิดไป73ปึ๊บ10นะครับผม ตึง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  ปึ๊บ ปึ๊บ มาครับ พันที่นี้ไปคูณ3รึง เปิบลงไป45มีไหมไม่มีปึ๊บ ปึ๊บ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ ออกมาละ คูณ4มาอีกคูณ5หวดได้สวยน้อง ปรับไป ปุ่มลงไป เปิบลงมาคูณ8หวดไปอีก ตัว A ก็ได้ ลูกกอล์ฟอ่ะคูณ8ลงไป คูณ8ลงไป768ไป มาอีกไหมไม่มาแล้ว956แบบ super mega ไปนะครับเอ๊ะกว่าจะมาได้เนาะ
음.
เฮ้ย มาวะ มาแป๊บเดียวเองอะไรวะ ปึ๊บ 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 หมุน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  หมุน2694หมุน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  ปึ๊บ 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 ปึ๊บไป ฟับไป
화이팅!
คูณ6ไปครับตึ๊ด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  โอ้โห
잘했 어 요.
คูณ6 มา 3,456ครับเอาแล้ว
잘했어요.
คูณ6ลงไปครับมาหวดไปเพิ่มเป็นสาวก๊อฟได้ไหม เป็นเจไปไม่ได้อะไรเลยนะครับผม มันต้องอย่างนี้เด้3,472นะครับผมว้าวแจ๋วสุดยอด 4ปึ๊บคูณ4
화이팅!
สาวก๊อฟมาคูณ
멋 있어요.
4ลงไป 140จ้าบริเซอร์
잘했어요. 진짜 행운이에요.
เอาเด้
완전 멋져요.
นี่คอมโบรัวๆคูณ7เลข10ไม่ได้อะไรเลย203แบบก้อนโตไปแล้วกันนะจ๊ะ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย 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 มาวะ โอ้ย
화이팅!
คูณ7เลข10ล้วนคูณ7 ออกไป 42โอ้โหนึกว่าจะมาแบบคอมโบบึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรซะหน่อยแม่
최 고예 요.
มาถึงเปิดเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับแบบขึ้นตรึบเลย ดูดิ แล้วนิ่งเลยหลังอันนี้นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งเลย ช่างมันแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมกับ Super Golf Driver นะครับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเราติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ